อ่ะให้พวกเราไปที่ command ครับ แล้วใช้คำสั่ง select star from employee ให้หน่อยครับ ตอนนี้เราสร้าง database ที่ชื่อ company ดี บี เนาะ แล้วก็สร้าง table ที่ชื่อว่า อ่า employee นะครับ employee แปลว่าอะไร อ่า พนักงานนะ ให้ไป select ข้อมูลออกมาทั้งหมดก่อนครับ ตัว like เนี่ยมันเอาไว้ค้นหาเนี่ยแหละ สมมติว่าผมต้องการค้นหาพนักงานที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยสมชายมีไหมอ่า สมชายต้องมีนะครับเขาต้องมีคนนี้อยู่แล้วนะ เป็นชื่อมาตรฐานนะครับ สมมติต้องการค้นหาคนที่มีชื่อ S ตัว S ขึ้นก่อนเนี่ย select ใช่ไหมครับ อ่า from star from from อะไร อ่า from employee นะ อ่า อะไรอีกครับ ตามด้วย where นะ โดยมีเงื่อนไขว่า W H E R E where name ทำไมต้องเป็น where name อ่ะ อืม เพราะมันเป็นชื่อเนาะ เราจะหาจากชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วย like นะครับ L I K E นะ อ่า ตามด้วย single quote นะครับ และเอาตัว S ขึ้นก่อนถูกไหม เราจะหาคนที่ชื่อ S จากนั้นข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ เราก็เลยเติมเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ อ่าลองดูครับ ลอง command เอ้ย ลองเขียนโค้ดแล้วก็ search ดูครับ อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะได้คนที่ชื่อสมชายกับสมศักดิ์ขึ้นมาละ เพราะเขามีตัว S ขึ้นก่อนนะครับ ถามว่าตอนนี้เราจะเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะ ใช้ตอนไหน ก็เราอาจจะทำช่อง search ข้อมูลขึ้นมาครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวนี้เข้าไป อาจจะทำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วทำช่อง search หาข้อมูล เราก็จะใช้คำสั่งพวกนี้ครับ ไปเป็นเบื้องหลังของมันในการค้นหาข้อมูลให้ ได้สมชายกับสมศักดิ์ออกมาไหม ทุกคนต้องได้เหมือนกันนะ เพราะว่าข้อมูลเราเหมือนกัน มีใครได้ตัวอื่นโผล่มาบ้างไหม ทีนี้ถ้าเราต้องการหาคนที่ชื่อลงท้ายด้วยอะไรดี อ่า ลงท้ายด้วย A นะครับ คุณคุณบัญชาเนี่ย เราก็ใช้เปอร์เซ็นต์นำหน้าเนาะ ก็คือขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องลงท้ายด้วย A ใช่ไหมฮะ ลองดูครับ มันจะต้องได้คนที่ชื่อบัญชาออกมานะ อ่า ก็จะได้บัญชาโผล่มานะครับ จะได้รู้นะ โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการหาพนักงานเนี่ย เอาจังหวัดแล้วนะ ไม่เอาชื่อละ จังหวัดที่มีตัว O กับตัว N เนี่ย เนี่ย O N เราจะหายังไง เราก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็เติมเปอร์เซ็นต์ขึ้นหน้าก่อน แล้วก็เปอร์เซ็นต์ครอบข้างหลังเนาะ แล้วตามด้วย keyword ก็คือ on นะครับ อะไรก็ตามที่เริ่มต้นแล้วก็ลงลงท้ายด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันต้องมีคำว่า on อยู่ข้างในนะ เราก็จะใส่เปอร์เซ็นต์ครอบเอาไว้ครับ แล้วก็ลอง select ดูนะ เออ ใช่ครับ ถูกต้อง มันต้องเป็น
อเดต
อ่า address แล้วเนาะ อ่า ช่วยกันดูนะครับ บางทีผมว่าจะดูไม่หมดนะ อ่า เห็นไหมฮะ อุดรธานี ชลบุรี มี O และ N ออกมา ต่อนะ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาข้อมูลของจังหวัดเนี่ย ที่ขึ้นต้นด้วย อ่า ตัวตัว C นะ และลงท้ายด้วยตัว I เนี่ย เราจะหายังไงนะครับ เราก็ทำไงนะ อ่า หาจังหวัดที่มีตัว C ขึ้นก่อนครับ และลงท้ายด้วยตัว I ก็จะใช้ C เปอร์เซ็นต์ I ขึ้นต้นต้องเป็น C ข้างในเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายลงท้ายต้องเป็น I นะครับ ก็เอาเปอร์เซ็นต์ไว้ข้างในครับ กด copy นะระวังดูครับ อ่า ก็จะได้ชลบุรีออกมานะ ก็คือขึ้นต้นด้วย C ลงท้ายด้วย I ข้างในเป็นอะไรก็ได้นะครับ